ค่ะพี่ออมนิดมีกาแฟจะนำเสนอพี่ออมนะคะเป็นกาแฟที่ดีมากๆค่ะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะแล้วก็มีสารสกัดถึง32ชนิดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ออม
อร่อยมากๆค่ะแล้วก็หอมมากๆด้วยค่ะ
นี่ค่ะเป็นกาแฟของ Perfect Life เนี่ยค่ะโดดเด่นมากพี่ออมไม่ต้องไปหาคอลลาเจนที่ไหนทานนะคะพี่ออมทานกาแฟของเราแล้วมันก็จะมีคอลลาเจนอยู่ในตัวด้วยนะคะ กาแฟของ Perfect Life ค่ะเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบกาแฟนะคะแล้วก็รักสุขภาพด้วยค่ะเชิญติดต่อนิดได้เลยนะคะ